ครับปั่น
ใส่เบอร์
มันมันบอกว่า
สวัสดีครับ
จากเพื่อน
มื้อนี้พ้อกับทีมงานรวมพลการดนตรีนะครับผม ในวันที่
คนทำเธอคิดถึงกันบ้างไหม
<laughs> วันอาจจะแม่นครับผม อยู่กับอาจารย์ภูมินะครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
กับอาร์มซี่นะครับผม ครับ มื้อนี้เฮาสิพากันไป ไปงานไปงานไปงานพี่น้องผมมีงาน เขาสิจำโซ่วงใดบ่นี่ เขาสิจำได้บ่หมู่เจ้าว่า
ขี่รถทางนี้ไว้ประเทศลาวไว้นี่
โอ้โอ้ เสียงตะเวนเนี่ยตา มื้อนี้เฮาสิไปงานบ้านไหนครับ
บ้าน บ่ฮู้เพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเอากระจกรถขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตะเวนเนี่ยตามื้อนี้เฮาสิไปงานบ้าน บ้านศาสตร์นะครับ ตำบลกระเดียนนะครับผม คลิปนี้ ออกไปกับหมู่ผมก็คือสิเล่นแล้วแล้วล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับอาจารย์ภูมินะครับ เดี๋ยวเฮา
ตอนงานพอกันมาอีกเทื่อหนึง
เดี๋ยวเฮาสิถ่ายทำการ เดินทางแล้วก็การ set up อุปกรณ์ต่างๆ ให้เบิ่งนะครับว่า ไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานด้วยกันนะครับ ว่ามันเป็นจังไดนะครับผม แต่รอติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม
ช่วง ช่วงนี้ไล่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ฮอดงานแล้วนะครับ หลังจากเดินทางกัน อยู่กับอาจารย์เกิบไซนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากำลังเอาของลงแล้วนะครับ แล้วจะ set up อุปกรณ์นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต set up อุปกรณ์ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ หลักเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมที่เคยรีวิวนะครับ เอา เฮ็ดหยังกันนะครับ โอ้ กินข้าวบ่เอิ้นผมเลยนะครับ แซ่บบ่ครับ
มึงงานแล้วครับ
โอ้กินน้ำแน่ครับหิวข้าวพอดี นี่เฮ็ดหยังล่ะครับ
ไปเขาได้
โอ้ยเขาในไม่ หน้าครับหลาน ยังไงรถไฟตามกันมื้อนี้อาหารก็มี นี่ครับตำบักหุ่ง เอ่อทอดน่องไก่นะครับ แซ่บบ่บ่
แซ่บ
กินคำใหญ่ๆเบิ่งแหน่
อย่ามันฆ่าพ่อ
โอ้ ที่แรกเราก็ซอยน่องไก่ก่อน หมูโซบุกินบ่ อ่ำ
กินแล้ว
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ บ่ มันคนว่านี่วะ หืม อืม แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้กินข้าวเจ้าภาพเป็นเวลา โดนเติบ อย่างเนี้ยครับ ลองเนี้ยจากเพลงมาเนี่ย เดี๋ยวคลิป ขอคลิปหนึ่งเอา ดังละยิ่ง ดังละยิ่งครับพี่น้อง อืม สามปีบ่บ่ได้เฮ็ดคลิปตัวหนึ่ง อืม ฝากพี่น้องติดตามไปเด้อครับกดกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะเด้อ ช่องใหม่ครับ ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดเก็บเนาะอาจารย์เก็บสรีเนาะ
ครับ
ครับ เจ้าคือเสาแต่ว่าเจ้าขึ้นฮอดบ้านบ่ เจ้าขึ้นฮอดบ้านบ่เจ้าคือเสา
กำลังกินครับ
ห่วยว่าจริงๆวะนี่
ไม่ของ
กินอย่างเดียวบอกว่า อยากกินก็แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง อืม อืมกินข้าวแล้วก็สิ เช็ค sound mix นะครับ ตอนนี้ทุ่มละกิบใส่ สองทุ่มน่าจะเล่นสามทุ่มหมดแล้วครับ ช่วงนี้ก็กินข้าวแล้วครับ อืม ครับครับ ตำหุง พระกำลังเทศอยู่ พิธีการมันหมดแล้วนะครับ กินได้บ่ได้เอียนบ่กินได้ อุ๊ยปวดขา
ตั้งแต่มือเมื่อ ได้อยู่วันสิบตัว
ต้มปะ
ต้มสู้มือ ถ้าเบิ่งมือเสาร์จะพยายามเรียกคลิปอยู่
รวมพล การดนตรีกับ อำนาจมิวสิกแบนด์นี่ คักเล่เรื่องเอียน อยู่ในเครือเอียนดอนนะครับ ได้ครับผู้หนาค่าย ผู้เป็นตั้งชื่อ เอียนดอนเรคคอร์ด
เว้ย ผู้ว่าต้องเพิ่นว่า
พวกไอ้ ฮะ
ปลาไหลเผือกเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยไปแก้ไข
อืมแก้ไขว่า
ที่แรกเป็นปลาไหลเผือกครับผู้ว่าต้องว่าแล้วว่า
อืม
ผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า
เอียนดอน
ว่าเอาต้องต้องเอาภาษาบ้านเฮานะ
อืม
เป็นเอียนเป็นเอียนดอน
อืม
นั่นแหละครับเพื่อที่มา
ก็เลยกลายเป็น ในเครือนะครับเนาะ ในเครือเอียนดอน เป็น วงไอ้วงไส้นะครับทางอำนาจเจริญ เรื่องนี้เอื้อนเพื่อนอ้ายบ่ได้หรอก
เนี่ย
เอื้อนหลวงพี่ <laughs> เพราะว่าเรา <laughs> เพราะว่าเราบวชนะ
น้องอาย
หลวงอ้าย หลวงอ้ายไอ้ต่อม หลวงพี่ต่อมนะครับผมเป็นบวช นี่ยินว่าสิบวชเลยได้ล่ะบ่เสือกว่าซั่น
เอาขันไม่นิมนต์มันอยู่พรรษาหนึ่งที่เว้ย
หืม
เป็นสิหลับจะบอก
อ้าว
ให้เพิ่นอยู่พรรษาหนึ่งวะ
ย่านไม่ลืมอยู่ก่อน ย่านไม่ลืมไรก็รับเอาอยู่ ปวดขาป่ะ เครื่องกำลัง มีเสียงกับโดยอาจารย์อีนะครับผม กับทีมงาน ช่วงนี้เขาก็ กินข้าวไปสักวันเนาะ อืม แซ่บอี แต่มันก็แซ่บแต่ว่า นี่พี่น้อง อืม อืม คือหาผู้สาวกับเต่า นั่งเต่าเงาหน่อย ตำหู อืม โอ้มากินข้าวว่ะ ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง นี่แหละครับงานเฮา มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่ทั้งเวทีเลย คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ตัว เนาะ เนี่ยครับทีมงาน ลงแขกกินข้าวแล้วก็สิ เอ่อ ชาวเซ็กนะครับผม เนี่ยครับแซ่บบ่พ่อ แซ่บกว่ากินข้าวเฮือนเจ้าของอยู่บ่
แซ่บ
เนาะ
จนเว้าบ่ได้แซ่บหลาย
อืม นะครับ จุ๊บใส่ปิดคลิปไหมเนี่ย
ก็กินอยู่
ปิดคลิป เอาตอนนี้แล้ว
ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องรวมพลดนตรีครับ ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเลยเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีกว่างนะ
สวัสดีครับ
ครับไป
ข้าปัดเอา
<laughs>